สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมนะฮะแอดนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีอุปกรณ์ safety ดีๆ จะมานำเสนอกับทุกๆท่านเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวหมวก safety นะครับ หมวก safety นะครับมีความสำคัญมากเลยนะครับไม่ว่าท่านใดนะครับจะเข้าไปหน้างานที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับจากการพลัดตกร่วงลงมาของสิ่งของนะครับ เจ้าตัวหมวก safety นะครับก็จะคอย save ความปลอดภัยของทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับหมวกที่ผมจะมานำเสนอกับทุกท่านเลยก็คือเจ้าหมวกตัวนี้ครับ ก็คือเจ้าตัวหมวกตัวนี้นะครับ หมวกตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่าหมวก Duo Guard นะครับแบรนด์ Best Safe ของเรานะครับผมความพิเศษของเจ้าตัวหมวกตัวนี้นะครับนั่นก็คือ ตะงอยตรงส่วนด้านหน้าของตัวหมวกนะครับก็จะเป็นแผ่นกระบังหน้าเลนส์ดำแบบโปร่งแสงนะครับผมตัวนี้นะครับจะคอยช่วยกรองแสงใช้ตัวหมวกนี้อยู่ในหน้างานที่เป็นกลางแจ้งนะครับ ตัวหมวกนะครับก็เวลาเราลงเงยขึ้นอย่างนี้นะฮะ ตัวแผ่นกระบังนี้นะครับจะคอยช่วยกรองแสงนะครับเพื่อไม่ให้ตกกระทบกับสายตาเราได้นะครับผมในส่วนของตัววัสดุของตัวหมวกนะครับก็จะเป็นวัสดุ ABS นะครับผมค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นหมวก safety Class E เลยนะครับผมซึ่งจะเป็นระดับคลาสสูงสุดของตัวหมวก safety นะครับส่วนในส่วนของด้านในของตัวหมวกนะครับผมก็จะเป็นโครงไนลอนแบบ 6 จุดนะครับผม พร้อมตัวรับแรงนะครับนี่ครับตัวโครงนะฮะค่อนข้างกระชับแล้วก็แข็งแรงมากนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวด้านในนะครับก็จะมีตัวรองในโฟมนะครับถามว่ารองในโฟมนั้นดียังไงนะครับ หากมีเหตุพลัดตกนะครับร่วงลงมาของสิ่งของและกระทบกับศีรษะเรานะครับตัวป้องกันชิ้นแรกนะครับก็คือตัวโครงด้านในนะครับชั้นที่2นะครับก็คือตัวโฟมนะครับเพื่อไม่ให้ตัวหมวกนะครับกระแทกกับศีรษะเราได้นะครับตัวด้านในนี้ก็จะเป็นระบบแบบ safe แบบ2ชั้นเลยนะครับผมสายรัดคางของตัวหมวกนะครับก็จะเป็นสายรัดคางแบบไนลอนแบบ4จุดเลยนะครับในส่วนของด้านหลังของตัวหมวก safety นะครับก็จะเป็นระบบแบบปรับหมุนนะครับผม พร้อมตัวล็อกแบบ2ชั้นนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะทำให้ตัวหมวกนะครับกระชับแล้วก็ไม่เคลื่อนนะครับเวลาที่เราสวมใส่ ซึ่งจะมีความแน่นหนาสูงกว่าหมวกปกตินะครับตัวหมวก Duo Guard ตัวนี้นะครับก็จะได้มาตรฐาน CE นะครับมาตรฐานสากลของทางยุโรปเลยนะครับแล้วก็มาตรฐานของตัว ANSI เลยนะครับ หากท่านใดนะครับมีความสนใจในตัวหมวก safety ตัวนี้นะครับก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกับทางแอดมินของเราได้เลยนะครับทางเรานะครับยินดีให้บริการทุกท่านเสมอนะครับอย่าลืมนะครับการลงทุนที่ดีคือการลงทุนกับความปลอดภัยนะครับผมขอบคุณครับ